สวัสดีครับ วันนี้มีนาฬิกามา unboxing ให้กับเพื่อนๆได้ชมอีกแล้วครับ วันนี้เป็นแบรนด์จาก Kickstarter อีกเช่นเคย หลังจากที่ผมซนไปตั้งแต่เดือน July ก็คือเดือนมิถุนาปี 2023 ของเพิ่งมาส่งรอไปประมาณ 7 เดือนครับ วันนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจอาจจะได้ภายในไม่กี่วัน แต่ว่าเราสั่งเพราะว่าเกิดอาการป้ายยาตัวเองครับ กับแบรนด์ที่ชื่อว่า spaceone จริงๆ เล่าแบบนี้แล้วกันว่า spaceone ครั้งแรกเนี่ยแบรนด์เขาชื่อว่า Argon แล้วก็ list อยู่บน Kickstarter ปรากฏว่าแบรนด์คำว่า Argon เนี่ยในฝรั่งเศสกลับกลายเป็นว่าไปซ้ำกับแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ไม่เกี่ยวอะไรกับนาฬิกาเลย เขาก็เลยต้องปิดโปรเจกต์ลง และหลังจากนั้นก็มาขายตรงผ่านเว็บไซต์ของตัวเองที่ชื่อว่า spaceonewatches.com แล้วผมก็ได้มันมาแล้วครับ โดยแบรนด์นี้เป็นแบรนด์จากประเทศฝรั่งเศส โดยมี 2 คนครับ ก็คือคุณทริโอกับคุณกิโยม 2 คนเนี่ยเป็น founder แล้วก็ watchmaker คนที่ประกอบ โดยตัวเครื่องเนี่ยมันก็เป็นเครื่องปกติเนี่ยแหละครับ แล้วก็มา on top เรื่องของโมดูลที่ผลิตในฝรั่งเศสเข้ามา เดี๋ยวไปดูหน้าตากันครับว่า spaceone หน้าตาเป็นยังไง ตอนนี้กล่องอยู่ในมือแล้วครับ เดี๋ยว unboxing ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันครับ ที่เห็นสีขาวๆเนี่ยนะครับ คุณกรมศุลกากรเมืองไทยเขาก็ใจดีครับ ช่วยตรวจให้ว่านาฬิกาที่ผมสั่งมาเนี่ย ตรงหรือเปล่านะ เพราะผมต้อง declare ว่านาฬิกานี้หน้าตาแบบไหนราคาเท่าไหร่ แล้วก็จ่าย เรื่องของภาษีนะครับปั๊บมาโอเค เฮ้ยชับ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 โอเคครับ unboxing เสร็จแล้วมาดูข้างในกันครับแหมรัดหนังยางมาซะด้วย อ๋อ โอเค เดี๋ยวนะ ขอกลับข้างหน่อยแล้วกันนะ มาแล้วนะครับ spaceone เดี๋ยวเราออกมาManufacturer on Earth ใช่ใช่นาฬิกามันต้องทำบนโลกฮะ เฮ้ย อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆ เลื่อนออกมาทีละอย่างแล้วกันว่ามีอะไรในนั้น มี extra something ออกมาครับ เปิดมาปุ๊บ อ๋อ เป็นสายสีส้ม อ่ะ โอเค วางไว้ก่อนแล้วกันนะ สายสีส้ม นาฬิกาครับ ปึ๊บ ก็เป็นสลิปที่เป็นกล่องกระดาษนะครับ แล้วก็เปิดเข้ามาเป็นเรียกว่าเป็นเพาแล้วกันนะ spaceone Manufactured on Earth Type spaceone เดิมเนี่ยชื่อ Argon ไง รุ่น spaceone นะ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นแบรนด์ไปในตัวเลย ก็ทำมาเป็นเรือนที่ 12 จาก 50 เรือน ยังขายไม่หมดนะ <laughs> รุ่นนี้ เพื่อนๆ ถ้าสนใจก็สามารถเข้าไปกดสั่งได้ โอ้โห มาประหลาดเข้าไปอีก คือ ทำไงดีเนี่ย เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นแคปซูลเหรอ เหมือนแบบ ไปยานอวกาศแล้วก็ซื้อมาเขาเรียกว่าขนมอ่ะต้องตัดนะ เดี๋ยวเราก็จะฉีกเลยแล้วกัน เพราะว่าเขามีรอยบากมาให้ ฉีกไปพร้อมๆกับเพื่อนๆครับ เอาฉีกยากอีก โอเค เหมือนฉีกถุงขนม ปกติเขาตัดซีลเอาครับ เราใช้ฉีกเอา มาแล้วครับโอ้ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ตัวเรือนเป็น forged carbon ครับ เรือนที่ผมสั่งเนี่ย จริงๆแล้ววัสดุนี้จะมีทั้งหมด 3 แบบก็คือ stainless steel ไทเทเนียม แล้วก็เป็น forged carbon เขาบอกว่าแนวความคิดของเขาในการทำรุ่น Space One เนี่ย มันเกิดขึ้นจากการที่เขาใช้ inspiration จากยานอวกาศ หรือเรื่องราวเกี่ยวกับ Space เนี่ยในยุคปี 60 ครับ ยุคนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นยุคที่มีการ์ตูนหนังไซไฟอะไรเงี้ยเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของการออกไปท่องโลกยานอวกาศต่างๆนานานะก็ออกมาเป็นรุ่นนี้ ซึ่งเรือนที่ผมสั่งเนี่ยมีความพิเศษนิดนึงครับ มันเป็นรุ่นที่ออกแบบมาสำหรับคนมือขวาโดยเฉพาะเพราะผมใส่นาฬิกามือขวานั่นเอง แล้วที่สำคัญก็คือเราจะเห็นบริเวณจอนะเล็กๆแค่นี้เอง ตัวนอกสุดนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นหลักชั่วโมงที่เป็น jumping hour disc ตัวถัดมาก็คือนาทีครับ แล้วก็ดิสที่เล็กที่สุดเนี่ยก็คือวินาที เพราะฉะนั้นตัวที่จะกระโดดตลอดเวลาก็คือชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นลานดูก่อน เพื่อให้เครื่องมันทำงานนะครับ อันนี้ก็หมุนเลยนะ หมุน crown ด้านหลังนะครับ ก็จะเริ่มเห็นว่าเข็มวิจะเริ่มเดินแล้วมันจะตึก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  ทีนี้เราจะมาตั้งเวลากันครับ ก็ดึงเม็ดมะยมออก1แกล็กครับ แล้วก็หมุนหมุนลงนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ1นาฬิกา15 20 25 30 35 40 ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ แล้วก็พอถึง 60 มันก็จะเด้งมาอย่างนี้กลายเป็น 2 ก็ตั้งเวลาได้ค่อนข้างง่ายครับ ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนมากมายนะ มาดูด้านหลังนิดนึงครับ ด้านหลังเนี่ยก็เรียบๆเลยครับ ง่ายๆ Space One แล้วก็เป็นเรือนที่ 12 ของผมเองนะครับ เครื่องนี้เป็นของ Soplot จากสวิสนะครับ แล้วก็โมดูลข้างหน้าเนี่ยทำในฝรั่งเศส ทั้งสองอย่างก็มาประกอบกันที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ เรือนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นนาฬิกาฝรั่งเศสแล้วกันเนาะ แต่มีหัวใจหรือเครื่องเนี่ยเป็นของสวิส ความพิเศษก็คืออย่างที่ผมพูดไป ตัวเรือนเนี่ยที่ผมเลือกเนี่ยเป็น forged carbon ถ้า Space One ที่เป็นตัวเรือนที่เป็น Stainless Steel เนี่ยจะหนักที่ 90 กรัม ถ้าเป็นไทเทเนียมจะหนักเหลือ 60 กรัม ตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็น forged carbon จะหนักเหลือเพียงแค่ 30 กรัมเท่านั้นเอง ตัวสายสามารถมี Quick Release นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีได้ ถ้าต้องการความเท่มากขึ้นก็เปลี่ยนเป็นสายสีส้ม เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยครับสำหรับราคาค่างวดนะครับ ตัวไทเทเนียมกับ forged carbon จะราคาเท่ากันอยู่ที่ 1,900 ยูโรนะครับ แล้วก็มีค่า ship มาเมืองไทยเนี่ยอีกประมาณ 25 ยูโร รวมภาษีอีกนิดหน่อยครับ ประมาณ 10,000 กว่าบาทสำหรับค่าภาษีนะครับ รวมๆแล้วเรือนนี้ก็ประมาณสัก 80,000 บาท 80,000 บาทสำหรับนาฬิกาจากฝรั่งเศส เดี๋ยวมาขึ้นข้อกันครับ ขึ้นข้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เพื่อนๆว่าเหมือนยานอวกาศไหมหรือว่าเหมือนไอ้รถแบทแมนก็สำหรับคนที่ใส่นาฬิกามือขวาแบบผมเนี่ยมันก็เลยต้องกลับข้างนะ แล้วก็เวลาที่มันออกจากแขนเสื้อมาเนี่ยมันจะได้เห็นฝั่งนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นข้อมือซ้ายเนี่ยมันจะหน้าปัดมันจะมาอยู่ฝั่งนี้แทน มันก็เลยทำให้เรามองไม่เห็นนะครับ ความแตกต่างของตัวที่เป็น Forged Carbon อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะไม่มีโลโก้ Space One ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นไทเทเนียมหรือ Stainless Steel เนี่ยก็จะมีตรงนี้ แล้วเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนสายได้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสายเป็นสีส้มให้เพื่อนๆดูด้วย แล้วก็มาบอกความคิดเห็นว่าถ้าเป็นผมผมอยากเปลี่ยนอะไรบ้าง เปลี่ยนสายเสร็จแล้วครับสำหรับสายสีส้มนะ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนิดนึงแล้วกันว่าสายสีส้มกับตัวเรือนสีดำนี่มันก็ดูปิดปาร์ตขึ้นปิดปาร์ตขึ้นทำให้นาฬิกาดูเด่นขึ้นนะ สิ่งที่ผมอาจจะตินิดหน่อยแล้วกันหลังจากลองเปลี่ยนสายแล้วเปลี่ยนง่ายนะครับ เพราะว่า quick release ง่าย แต่ผมไม่ชอบสายเลยมันหนามากแล้วมันก็ไม่ค่อยเข้าข้อสักเท่าไหร่แข็งด้วยหนาด้วย แต่ก็คงพยายามที่จะทำให้นาฬิกาเนี่ยมันรับไปกับช่วงความกว้างของนาฬิกานะแต่จริงๆสายมันน่าจะนิ่มได้กว่านี้ นิ่มได้กว่านี้พอลองใส่จริงๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าแอบเคืองนิดหน่อยเพราะว่าแข็งเราใส่ให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับนี่ครับ สวยไหมฮะสายสีส้ม ส่วนตัวผมว่าสายสีดำก็ดูโอเคดีนะ มันดูเหมือนอะไรเท่ๆดี พอใส่สายสีส้มแล้วดูเหมือนมันหลุดออกมา ถ้าเป็นไปได้อยากเปลี่ยนนะครับ ก็คือเรื่องของสาย เพราะผมว่าสายมันแข็งเกินไป เดี๋ยวไปหาสายอย่างอื่นมาใส่เล่นดู กับอีกอันหนึ่งที่ผมอาจจะตัดสินใจผิดก็คือเรื่องของ Forged Carbon ถ้าเลือกได้อีกทีหนึ่งนะ อาจจะเลือกเป็นไทเทเนียมมากกว่า เพราะว่า Forged Carbon เนี่ยใช้ไปมันก็จะผุผุพังๆไปตามกาลเวลา แต่ดูเท่ดีนะครับ สีดำ โอ้ก็สำหรับใครก็ตามนะครับ ที่ชื่นชอบนาฬิกาแปลกๆ แล้วไม่รู้ว่าจะไปดูรีวิวที่ไหนนะ ก็มาดูได้ที่ Watch is it ทั้ง 2 ช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Crazy Dial หรือ benyiam Channel นะครับ อยากดูนาฬิกาอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ ลองทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับ ถ้าเกิดเรามีเราจะหานาฬิการุ่นนั้นมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ชมกันครับ แล้วพบกันใหม่ในเทปหน้าครับ สวัสดีครับ